ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็จะได้โทรสัมภาษณ์เนาะค่ะ ปู่สารคามเนาะค่ะงวดที่แล้วก็เขาเต็มๆเนาะค่ะงวดนี้ก็จะโทรสัมภาษณ์เอาตัวเด็ดตัวดีมาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ ก็กราบนมัสการปู่พร้อม ๆ กันเลยค่ะ นมัสการค่ะปู่
นมัสการปู
เออเจริญพรเจริญพรบุญป้าป้ารวยเจบุญน้ำโซ
บุญ
ครับผม
บุญน้ำโชค
แล้วก็อิหยังเนี่ยล่ะ
บุญน้ำโชค
บุญน้ำโซ
ครับผมพร้อมทีมงานน่ะหลายคนอยู่
ป้ารวย กันจำอะไรเนี่ย
ครับผมบันบันนี้คลิปคลิปนี้เนี่ยเนาะปูเนาะสิขออนุญาตได้เอาสูตรเลขหลักสังก่อนนี่ปู
เออเรียกรักเรียกรัก
อ่ะ ซุ่มซุ่มเลขหลักสังก่อนสูตรไม่ค่อยเอาอีกคลิปหนึงเดี๋ยวผมสิเฮ็ดเป็นสองคลิปนะเพราะว่ามันยาวหลายก็เจ้าฉีดหักออกผู้เบิง
เออเอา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 สูตรเอาสูตรเอ่อเลขลักก้อนก็ได้
เออ ว่าเอาเอาสูตรที่แรกสังก่อนนะที่ให้สัมภาษณ์สูตรเลขหลักสูตร อ่าหกแสนนี่ยังน่ะ
เออนี่ละเขียนไว้นี่อยุ่นี่เขียนไว้นี่แล้วเรียบร้อย
ครับผมอ่ะอ่ะเอาเริ่มจากจังไหนปูมานี่
เลขหลัก
เริ่มจากเขียนว่า เออเขียนว่าเลขสูตรประจำวันศุกร์เนี่ยเดี๋ยวย่างขึ้นเนาะ
ครับผมเอาย่างหาขึ้นมึงดูไป
เลขหลักประจำวันศุกร์บ่ค่ะ
ขึ้นต้นไม้ก็ได้บุเจ้าพ่อบอกขึ้นต้นไม้ต้นไม้หลายๆนี่แต่ว่าต้องปีนเอา
ครับผม
เออเอาสูตร
เลขหลักประจำวันศุกร์เนาะ
เอ่อสูตรประเอ่อประจำวันศุกร์เอา
ครับไป
สูตรประจำวันศุกร์
ครับผม
เออสูตรประจำวันศุกร์เขียนไว้ขึ้นเต้นไว้เลยวันนี้ก็ดีว่าวิ่งบัดนี้
ครับผมวิ่ง
หกสามห้า
หกสามห้า
เออตัวนี้ละเอาเอาตัวนี้บ่เอาหลายเนี่ย
ครับผมเอาซ้ำนี่ละออกมาหกสามห้าที่ทิศนะ
ป่านนี้จับคู่จับคู่อะไรมาเนี่ย
จับคู่ปูเอาจับคู่
แปดสามห้า
แปดสามห้า
ป่านนี้ก็ห้าหกล่าง
ห้าหกล่าง
ห้าสี่ล่าง
อืม
หาสี่หาสี่ล่าง
ห้าหกกับห้าสี่นี่เป็นล่าง
เออตัวนี้ละ
ครับผมแล้วมีสูตรใดอีกปู
ดับเลขดับหลักหลักหน่วยบน
ครับผม
หกเอ่อหกตัวเดียว
ครับผม
เออบานนี้ก็มาเขียนสูตรหกแสน
ครับผม
หนึ่งสามศูนย์
อ่า เลขดับ เลขดับ เดี๋ยวได้อเขียนก่อนนะปูได้อ
เออ
ดับหลักไหนปู
หก
หกหกหลักหน่วย
อ่า
บน
ดับหน่วยบนคือเลขหกเนาะปูเนาะ
เออ บนแล้วก็หลักหน่วยนี่ตัวเดียว
อ่าหลักหน่วยตัวเดียวครับปู
อืม พอกันหาเนี่ย
ครับ
หาบ่มาเห็นบ่ดับหา
ครับ บัดนี้สูตรหกแสนบัดนี้
ศูนย์หกแสนศูนย์หกแสน
ครับผม
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งสามศูนย์ปู
เออตอนนี้ว่ากันเนี่ยเขาล่างเขาล่างเนี่ยเก้าสี่เก้าสองสี่สองเก้า
ครับผม
เออ
อืมบัดนี้อันไหนอีกบัดนี้ปู
สูตรปานี่สูตรตัวเด่นเด่นๆแล้วครับ ตัวที่มันเขาสามตัวก็คือ งวดหันงวดหันฟัดไปหนึ่งต้นหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดบาทนี่เมื่อเขียนเอาเขียนเอาสูตรต่อไปนี่ละสูตรวันที่หนึ่งวันศุกร์เดี๋ยว
ครับ ครับ
เขียนตารางเนี่ยเขียนตาราง
เออเขียนตารางผมเขียนเป็นตารางมันนี่ตกใจเอาให้
เออเอาเอาเอาขอบ เขียนขอบเออเขียนเขียนเลข เออเลขเลขวงเออเลขเลขสี่เหลี่ยม
เออ
เออ
เลขตานาว่าสันบ่ปู
เออวันนี้วันนี้เอาเขียนเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์แถวแรกครับ
เออแถวแรกบางแถวสองก็เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดครับ
เออ มีตัวนี้ละบานี้จับคู่บัด
จับคู่อะตีตารางสักก่อนตีตี
จับคู่ เออ
ตีเส้น
จับคู่ตัวเด่นจับคู่ตัวเด่นเนี่ย
จับคู่ตัวเด่นผู้เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งผู้มาเด่นเด่นตัวเด่นปูตัวเด่น
เก้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดให้ว่าเอาแถวนั่นเลยเนาะปูเนาะ
หกหนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหกหนึ่งแปดนี่ละหกก็เก้าตัวเดียวกันนี่ละ
เก้าหนึ่ง ครับผมโอ้เก้าหนึ่งแปดกับหกหนึ่งแปดอันเจ็ดสองศูนย์นี่บ่เอาวะปู
เจ็ดสองศูนย์ตัวรอง
โอ้เจ็ดสองศูนย์ตัวรองขีดตัวรองอ่าเจ็ดสองศูนย์กับหนึ่งสองศูนย์บ่ปูบ่
มามานี่มามานี่มานี่มานี่เอาสองตัวมาดิ
สองตัวปูสองตัว
หนึ่งแปด
สองตัวสองตัวในล่างข้างบนปู
ข้างล่างทั้งบนเพราะว่าเลขอยู่ในอันนี้เขาไม่ได้บอกว่าล่างบนไหม
ครับผม
เขาต้องประกบกันเลย เพราะว่าต้องบาทนี้ก็ศูนย์แปด
อ่าศูนย์แปด
แล้วก็เก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าเจ็ด
แล้วก็เก้าศูนย์เออแล้วก็ศูนย์เก้า
แล้วก็ศูนย์เก้า
เออคำคำคำลูกร่องคำมึงอ้วนนี่เอามานี่ตัวเด่นเนี่ยมาเนี่ย
ศูนย์เก้า
เออบานตัวเด่น
ครับผมตัวเด่นปูตัวเด่น
ตัวเด่นสามตัวก็คือเก้าหนึ่งแปดบานี้ นี่ละขีดเป็นแดงไว้เลยให้โยมบนเล่นได้ตัวเด่นบานี้อ่าตัวสองสองตัวก็ที่แปดแล้วก็ศูนย์แปด
ครับผม
ตัวเด่น ตัวเด่น
สิบแปดแล้วก็ศูนย์แปด
บันเก้าเจ็ดล่างอย่างเดียว
ครับผม
เก้าเจ็ดล่างอย่างเดียว
ครับผม
เออเก้าเจ็ดล่างอย่างเดียว
อืม
เออเออนี่ก็มีนี่เท่านี้ล่ะสูตรเอ่อเอ่อสูตรเอิ่มของปู่สารคามมาหลายดอก
ครับสูตรปูสารคาม
เออ แต่ว่ามันมีสูตรใหม่มาเนี่ยสูตรสี่ทิศส่งไปให้เอาละเห็นปะ
โอ้ สูตรสี่ทิศเอาบ่
แล้วก็ไข่พ่นจะตัวเติมพี่หรอก
อืม
เอาก็ได้
ก็สูตรนี้เนี่ยสูตรเลขมาด้วยกันไหม
โอ้ยังยังมีเลขมาน้ำกันอีกเนาะปูเนาะ
เออสูตรมาด้วยกันงวดเงื่อนได้มันเก้าศูนย์ห้าสามตัวตรงๆพวกนี้
โอ้เรียกมาน้ำกัน
เออสูตรนั้นนี่มาเมืองก่อนนั่นว้ายสามตัวเลยเนี่ย
ครับ
ศูนย์ศูนย์สาม
อืมศูนย์ศูนย์สามสูตรมาน้ำกันนี่
เออศูนย์ศูนย์สามศูนย์มาแห้งเนี่ยศูนย์วันนี้ก็เลย
โอ้ เดี๋ยวเขาจีลอกไม่ดอกเขียนมุนุยปุยไว้สักกัน
ศูนย์มาส้นกันสามสูตรเลย
ศูนย์ศูนย์สามเลขมาด้วยกันศูนย์ศูนย์สาม
อ่า เอาเอาเอาได้คลิปเดียวกันรถก็ได้ตกปู
ฮะ
เอาได้คลิปเดียวกันเลยก็ได้
ที่ยังยังค่อยเอายังค่อยเอายังค่อยเอาอันอันอันน้องแมวน้องยังไปบุญเนาะเรื่องมันเนาะเงินห้างเนาะ
ครับผม ครับผมงั้นไอ้เลขน้องแมวเมื่อใดเพิ่นสิมาเอาล่ะปู
เดี๋ยวรุ่นเอาเอาเอา เออวันอังคารบนแล้ว
โอ้วันอังคารที่ฮอดนี่เนาะปูเนาะ
เอออันเอากันกันเอารับกันเลขก็ได้เขียนนี่ได้อันนั่นอะไรเขียนนั่นเอ่อที่ส่งไปให้อ่ะ
เอิ้นสูตรอีหยังล่ะปู
สูตรยันสี่สี่ทิศ
สูตรยันสีทิศเนาะมีตัวใดเนี่ยปูร่องวางดูสูตรยันสีทิศปู
มันสิมีแบบว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นก็ยังตัวยันเหมือนมันสิเป็นตัวยันครอบไว้อยู่แหม่บาดนี้อ่ากะมันมีหกสามศูนย์
ครับผม
แล้วก็มีตัวตัวอยู่กลางคือเลขเจ็ดตัวเงินกับเลขสาม
ครับผม
เออ
ปูจับคู่ไปนี่
บ่เออบ่บ่ต้องเฮ็ดตัวตัวตัวอย่างก่อนแหม
โอ้ต้องเฮ็ดตัวอย่าง โอ้ยคือเฮ็ดบ่เปลี่ยนเนาะบัดนี้
นี่ในล่างนี่
เฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดเฮ็ดตามบอกนี่นะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเป็นเป็นยันลักษณะใดยันน่ะ
นี่เด็ หกสามศูนย์แล้วก็เจ็ดอยู่กลาง
แต่ก็อยู่ได้อยู่ได้อันที่ส่งไปให้ล่ะแต่ว่า อันอันนี้อันนี้สิเฮ็ดให้ที่บอกฉันเป็นตัวอย่างไว้ซื่อแหมเป็น มันมีเลขเจ็ดตัวไหม
ครับผม
เออเขียนหกสามศูนย์ไว้เทิงๆก่อน
โอ้หกสามศูนย์ไว้เทิงเทิง
เออป่านนี้ก็มาเขียนเลขเจ็ดไว้อยู่ที่เลขสาม
ใต้เลขสามลงมาครับ
เออแต่เลขสามลงมาฝั่งนี้ก็มาเขียนสี่หนึ่งแปด
ครับผม แล้วมาเขียนสี่หนึ่งแปดครับผม อ่าเจ็ดตัวเลยดิปู
เออเออเจ็ดตัวพอดีบานี้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเลขสามมันติตรงกัน
อืมหนึ่งสามเจ็ดเนาะสามเจ็ดหนึ่งเนาะ
บานี้เลขหกกับเลขสี่มันก็อยู่ขอบ เลขศูนย์กับเลขแปดมันอยู่ขอบบานี้เขาเรียกว่ายันทิศ
ครับ ครับผมสีจับคู่
งวดว่าเนี่ยงวดว่านี่งวดงวดที่ผ่านมานี่ห้าสองเก้า
โอ้ห้าสองเก้า
สามศูนย์เจ็ด
โอ
เออสาม้ศูนย์เจ็ดมันตั้งล่างทั้งบนเนี่ย
โอ้เขาทั้งล่างทั้งบนโอ้ยแม่นแล้วบานนี้สนะเนาะปูเนาะ
โอ้ยก็เจ้าของก็ส่งมาให้งวดก้อนนี่บ่ได้เอาให้ว่าลองเบอร์ซื้อน่ะงวดนี้ก็เลยเอาเลยบัดนี้เลยเลยปล่อยคลิปไปเลย
เห็นเห็นมันเข่าเนาะปูเนาะ
เห็นมันเขาก็เลยว่าเออขอเพิ่นว่าลงลงยูทูบเดี๋ยวว่าแล้วแต่หลวงปู่เดี๋ยวว่าท่าน
อืม
โอ้เป็นว่าเป็นว่าสูตรที่เขาเจ้าได้เงินเสียเงินล้านนี่เนี่ย
ครับผม
มานี่โยมไปไปไปเบิ่งอยู่ในอันที่ปู่ส่งไปให้เด้อ
ครับผม
ผมผมส่งไปเบิ่งอันอยู่ในส่งไปให้ว่าส่งไปให้มันสิเป็นตัวยัดน่ะเขียนยัดนั่นล่ะให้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  FC เพิ่นเบิ่งนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
มานี่จับคู่อ่ะนี่จับคู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปูเด้อเดี๋ยวไอ้มันเตรียมหน้ากระดาษ เตรียมหน้ากระดาษเขียนเดี๋ยวผมเขียนไหมเดี๋ยว
เนี่ยมันก็ติดมาเวลาเรื่องสิเว้ย
มันมันต้องอยู่อยู่ในไร่อยู่ในไอ้ใส่อยู่ในไร่เด้เพิ่นต้องเอาเอาเอา
ในไลน์เขามีอยู่
ไม่ได้ไล่
ต้องเอาในหันหลังไม่เห็นตัวอย่างค่อยค่อย FC ค่อยสิเข้าใจเด้
เออ
เอาเอาไหมปูเอาเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวที่สีสัมภาษณ์ไหมเดี๋ยวผมเข้าไปเบิ้งในนี่จักเบิดก่อนสั่นปู
เออเออเอาไม่ได้
ครับผมครับไปเบิ้งในไร่เบิดกันเดี๋ยวเด้อเบิ้งจังไรล่ะดีเข้าไปเบิ้งในไร่
นี่ไง
โอ้เฮ็ดจังซี่อ่ะเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งมามาเฮ็ดลักษณะนี้กันเอากระดาษมาเขาเอิ้นสูตรหยังกับปู
ยังไม่เปลี่ยนเฮ็ด
สูตรยันสีทิศ
สูตรยันสี่ทิศอ๋อ